เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนะเพื่อน มาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่างเทพเจ้าสายฟ้าเทลู หรือว่า Tulen ของเรานั่นเองนะเพื่อน ก็เรียกได้ว่าฮีโร่ตัวนี้ก็ยังคงเป็น jungle No หนึ่งในใจผมอยู่ดีนะครับ จากที่ลองจับป่ามาหลายๆตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมถูกชะตากับ Tulen มากที่สุดนะครับแบบตัวมันไม่ต้องทำอะไรเยอะเพื่อนยืนอยู่นอกวง fight เอาสายฟ้าช็อตป้อแปะป้อแปะแล้วก็รอซูมลัดบอกเลยว่าเกิดง่ายมากๆนะ และคือเกิดมาก็แรงเวอร์ไงแรงแบบน่าเกลียดอะคือถ้าถามว่า Tulen ยังเล่นได้ไหมใน patch นี้นี่ผมให้แบบ โหเป็นตัวแบกเลยนะตัวแบก jungle เลยนะเฮ้ยนี่เหมือนทีมเขาจะไป invade buff แดงผมหรือเปล่านะมีเป็นทางด้านของโอเมก้าแล้วก็เอาอีด้วยนะโหคือมาเยอะมากๆนะ buff แดงผมน่าจะโดนเซิร์งไปเรียบร้อยแล้วว่ะยังไงดีเพื่อนรอดหรือเปล่าแล้วไอ้เจ้าหมอนี่มันทุบป้อมผมดับเลยนะเนี่ยแต่ว่าได้อยู่ครับมันแหลมเกินไปไงเพื่อนได้ปะลิงตรงนั้นฟิกไปตีตีโอ้โห อ้อยรอดแถมมีฟอร์เรนเข้ามาล้ำอีกตรงนี้ยังไงกบรวบไม่โดนแล้วฟอร์เรนปาดอกสวนเรียบร้อยครับลำลิงล่วงไปได้แต่ว่าตรงนี้บอกเลยว่าขอนะจ๊ะสวย ถึงแม้ว่าเราจะเสีย buff ไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้ผมได้ kill มา2ตัวคิดว่าก็สามารถแทนกันได้อยู่ครับแต่ว่าที่จะหนักนี่จะเป็นเพื่อนผมนะ <laughs> มาช่วยผมแบบโอ้โหรับกันดีมากแต่ว่า ไม่สามารถรับทีมเขาได้อยู่จริงๆด้วยครับ ด้วยความที่โรมมิ่งเขาเป็นโอเมก้าไงเพื่อนเขาแบบกล้าเล่นมากนะมาทุบป้อมผมดับเลยอ่ะมันยิงไม่ออกครับป้อมพังชั่วขณะ โอเคไม่เป็นไร safe safe ไปแล้วกันนะครับคือถ้าเขาโอเมก้ามาแบบนี้ก็ต้องเผื่อใจไว้นะว่าอาจจะโดนแบบไดคาป้อมบ่อยๆเนาะก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ โอเคมังกรจะเกิดว่ะยังไงดีเพื่อน ตอนนี้ผมเลือดไม่เต็มด้วยนะแต่คิดว่าน่าจะเล่นได้ครับค่อยๆเล่นค่อยๆปา skill ตอดไปแล้วกันพยายามอย่าเข้าสุดนะเล่น Tulen ก็เรื่องการทิ้งระยะห่างเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมันไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปเข้าเนาะ โอ้โหอ้อยเขาเสิร์ฟมังกรไปแล้วว่ะ โอเคมันสู้ไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้ถ้าให้ผมเข้าไปข้างในก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ ก็ใจเย็นไปแล้วกันเอลสุซูปหน้าแหกไปหนึ่งที โอเคขออนุญาตมาเก็บ creep ตัวเล็กตัวน้อยหน่อยนะครับคือถ้าสภาพเกมเป็นแบบนี้ก็ยอมไปก่อนนะเพื่อนเราก็ไปฟาร์มเก็บ creep เลนข้างฟาร์มเก็บ creep ป่าไปนะครับพยายามอย่าไปเสียชีวิตเพิ่มเนาะดูดิดูเขาได้ดิโคตรเวอร์อ่ะโอ้โหอันนี้ก็เข้ามาลำในป้อมอีกคือบ้านผมนะเว้ย ทุบแบบไม่เกรงใจกันเลยนะโอเคตัดภาพมาตรงนี้เลยแล้วกันนะเพื่อนได้ข่าวว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่าฮายาเตะคุง เอาไปไหนแล้ว ฟึบ ตัวบัลเลอร์เรียบร้อยครับขอซูมตั้งหนึ่งทีแบะ โอเคตรงนี้แก้ได้นะเอาฮายาคืนมาได้1ตัวนะครับ แล้วก็มีลูเมียมากันเลนล่างให้แล้วตรงนี้ยังไงซูมไปก่อนแต่ว่าไม่น่าตายโอ้โหรักกันดีจัดนะ <laughs> ออยโหดมารับแทนเลยนะครับ จริงๆโอเมก้าไม่ตายแล้วนะ โอเคผมก็มาฟาร์มแดงต่อละกันนะครับ คือใจเย็นเลยนะเพื่อนถ้าเป็นเกมแบบนี้เราก็แค่ไม่ต้องไปตายเพิ่มแค่นั้นเองใครจะตายก็ปล่อยเขาตายไปครับเรารักษาชีวิตเราไว้ก็พอนะตรงนี้ฟอร์เรนมาห้าวอะไรเนี่ยลำในบ้านผมเลยนะครับเรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมเก็บไป โอเคตอนนี้คือทีมแบบสกอร์โดยรวมอ่ะคือผมคนเดียวเลยนะ4คนเพื่อนผมก็ยังไม่ได้ kill นะครับเพราะมันเล่นลำบากจริงโอเมก้าเขาพาเพื่อนเล่นดีมากดูดิ ผมกันไม่ได้แล้วนะครับโอเคแต่ว่าดีที่ยังได้โอเมก้ามาอยู่แต่แลกกับเอลสุไปนะครับลูเมียเขา flick มาสะบัด บ๊อบเก็บเอลสุทีมผมไปได้โคตรเอาอ่ะเอ้ยได้เปล่าตรงนั้นแลดกระกบไล่อยู่ครับโอเคคิดว่าน่าจะได้นะเฮ้ยแปลกๆโอเค ได้อยู่นะครับมีล้างแล้วกบ ถ้าไม่มีล้างนี่ผมคิดว่าแรดอาจจะโดนเสิร์ฟแทนนะ น่ารำคาญมากลูเมียนี่เหมือนไล่ง่ายๆนะครับแต่ตัวมันแบบจุกจิกจุกจิกน่ารำคาญยังไงก็ไม่รู้นะ เอาโอเครับไปนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าเกมรับแบบตึงๆเลยนะเพื่อนป้อมนอกนี่ผมโดนไถเละหมดแล้วนะครับคือไม่ใช่ว่าเราไม่อยากกันนะ <laughs> แต่แบบมันเหมือนมันเป็นสภาพจำยอมอ่ะคือ get ปะไอ้นั่นเราเข้ามาปิดป้อมเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อนๆเราก็ต้องถอยเอาชีวิตเราก่อนนะคือถ้าให้เลือกป้อมกับชีวิตเราก็ เอาชีวิตเราไว้ก่อนดีกว่านะครับเว้นแต่ป้อมในสุดนะป้อมที่จบเกมอ่ะป้อมนั้นก็ต้องรักษาป้อมไว้ก่อนนะ โอเค กันบ้านไปเรื่อยๆเก็บ wave เก็บ creep ไปก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่ง5นาทีเองนะครับถ้าเรารับได้ไปเรื่อยๆผมคิดว่า late game อาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะเดี๋ยวรอลิงกับรอผมอะแล้วก็เอลซูอีก1คนอาจจะมีอะไรให้เห็นครับตรงนี้ยังไงได้ปะโอเคสวยครับนึกว่าเอลซูจะโดนเสิร์ฟแล้วนะ ออยนี่คือเอาสุดมากนะครับ ดีนะเอลซูเรากลับไปรีได้ ดูดิฟาร์มยังลำบากเลยอะคือทีมเขาได้คุมแบบ แผนที่หมดเลยนะเดินยากมากถ้าพูดตามตรงนะครับต้องรอแบบรับ wave ใกล้ๆป้อมเงี้ยถึงจะปลอดภัยแต่ว่าตรงนี้มันได้จังหวะเล่นพอดีนะกบเขารวบสวยครับผมก็เข้าไปเสิร์ฟพร้อมเติม damage และเก็บฟลอเรนติโนไปได้นะ ถือว่าทำได้ดีครับเข้ามาตายทีตัวแบบนี้ก็มีสิทธิ์ทำให้ทีมเราแบบฟื้นขึ้นมาได้นะเพื่อนเฮ้ย <laughs> ใจหายแวบนึกว่าจะโดนลัด buff ฟ้านะเฮ้ยตรงนั้นยังไงเพื่อนไม่ไหวก็ ถอยก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องฝืนเนาะไปรีเลือดให้พร้อมดีกว่า fight หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ โอเคเฮ้ยยังไงโอเมก้าอีกแล้ว มาแก้ trap แก้หวาดหน่อยครับตรงนี้แรดระวังนะจ๊ะเรียบร้อยโดนปิดหรือเปล่ายังไงเพื่อนมารับอยู่รอดหรือเปล่าโอเคหายตัวให้ครับแต่ว่าโอ้โหอ้อยคือแบบข่วนกระจายข่วนมันมือมากอ่ะผมบอกเลยอ้อยตาเนี่ย <laughs> แล้วเอาไปสู่เราไปได้ด้วยนะครับ อ่ะเกม
We share the same roots.
รับ ก็ต้องสติเยอะๆครับแล้วก็ ใจเย็นๆนะ
There is no need to part ways.
อย่าเพิ่งแบบ หลุดอะคอยโฟกัสกับตัวเกมไว้ตลอดนะครับคือมีสติกับการเดินในทุกๆก้าวของตัวเองนะโอ้โห นี่เล่นเกมหรือฟังธรรมะ นั่นแหละครับผมว่ามันช่วยได้เยอะนะในช่วงแบบเกมรับแบบนี้อ่ะมาลุยกันต่อครับไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงดีเฮ้ยใครวาร์ปแวบๆแต่ไม่ต้องเล่นนะดีแล้วครับผมกลัว <laughs> ทีมเขาซ้อนเนาะอาจจะเป็นแบบวาร์ปล่อซื้อก็ได้นะถ้าเราเข้าไปนี่โดนซ้อนแบบเป็น 3-4 ตัวนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โอเคลูเมียเปิด map เป็น1 step
Provide cover.
มาเดี๋ยวพามาเคลียร์มันม่วงหน่อยนะครับเฮ้ยโอเมก้า L ขวา ยังไงลียังไงลี อยากได้ป้อมกลางอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเหมือนจะสูงไปครับแบบฝืนด้วยนะเฮ้ยกบรวบสวยยังไงยังไงโอ้โหขออนุญาตแบบฉีกออกมาก่อนนะครับไม่ไหวจริงๆว่ะเฮ้ยแล้วซูมพายาแบะโอ้โหได้อยู่ ลูกพี่เข้าหลังว่ะลูกพี่เข้าข้างว่ะฟอร์เรนมันเข้าข้างว่ะต้องมอบจริงๆครับยังไงครับตรงนี้เพื่อนผมจะกันได้กันหรือเปล่าโอเคยังได้อยู่แล้วไม่ถอยไงฟอร์เรน มันจะเอาสุดอะไรขนาดนั้นโอเคแต่ก็สวยนะเขามาตายให้เราแบบนี้ถือว่าดีเลยครับ ไปลุยต่อครับโอเมก้ายังไงเพื่อนตายไหมโอเคสวยเก็บโอเมก้าไปได้ครับมาแก้กันหน่อยฟอร์เรนสวยทีมผมเอาคืนให้แล้วไงตรงนี้บอกเลยว่าช็อต payback แน่นอนนะครับไปไปไปขึ้นป้อมกลางไปเลยเพื่อนๆเดี๋ยวผมทำ creep ให้นะครับ โอเคเจออ้อย 1หน่วยนะ
Don't worry, the rain will provide cover.
แล้วก็เป็นทางด้านทายาอยู่ตรงกลางแต่ผมว่ามิอาจต้านทานหรอกทีมผมเขาแบบ all in one ไงทั้งหมดมารวมมันอยู่ที่เลนกลางแล้วตรงนี้บอกเลยว่าถ้าปะทะก็มีเสียเฮ้ยโอ้โหเสียจริงเนี่ยเป็นแรด <laughs> ไม่เหมือนที่คิดไว้นี่หว่าแลกซะงั้น ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับถ้าแลกแบบนี้โอเคแต่ก็ได้อยู่ไม่รู้จะจบได้หรือเปล่า ไม่น่าได้นะยากมากแปะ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  ผมพลาดไปเนี่ย โอเคดีนะมีกบมา save ให้นะครับไม่งั้นนี่ผมอาจจะรั่ว ไปลุยต่อครับสรุปว่าขึ้นไม่ได้นะก็ต้องกลับมารีกัน โอเค คิดว่าอาจจะต้องถึงมือก๊อตหรือเปล่าตานี้จะ15นาทีแล้วด้วยนะหุยกบรวบฟิกเรียบร้อยแล้วผมซูม เรียกได้ว่าช็อตรู้ใจนะครับ คือมองตาก็รู้ใจครับกบตัวนี้ เคโรโลคุงไปเพื่อน30 วิก๊อตเกิดนะครับน่าจะได้นะทีมเขาฟอร์เรนก็เกิดพอดีแหละถ้าก๊อตเกิดอ่ะ ตอนนี้ระหว่างแบบรอก๊อตเกิดผมก็จะไปทำ creep เลนข้างก่อนนะครับเพื่อนๆพยายามทำ creep เลนข้างให้สูงไว้นะตอนก๊อตใกล้จะเกิดเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆครับถ้า creep เราสูงทีมเขาก็
Is it raining
ต้องอาจจะมีสักคนแยกกลับไปกัน
or is it not?
creep เนาะแล้วเราก็จะได้เปรียบในการ fight ก๊อตเพราะว่าเรามี5แต่เขามี4ไงอีกคนหนึ่งแยกไปกัน creep อะไรแบบนี้เนาะ เอาโอเค รอรอรอครับทำอะไรมากไม่ได้นะก๊อตเกิดแล้วยังไงดีเพื่อน เปิด map ไปแล้วเห็นโอเมก้าอยู่นะครับ แอลขวาน่าจะมีฮายาโผล่นะ <laughs> พึบเลยอะบอกเลยว่าพึบพลับอะตรงนี้ผมก็ขอขโมย buff ฟ้าไปก่อนแล้วกันนะ คือถ้า Tulen มีฟ้านี่ก็ได้อยู่ได้อยู่ skill มันจะรีค่อนข้างไวเนาะยังไงครับแรด เช็คระบบไปก่อน เช็คไป2ระบบ อุ๊ยอุ๊ยโอเค ได้อยู่ ถือว่าได้ต่ออยู่นะครับตรงนี้ ฟึบมาเก็บ stack ไปก่อนนะ ไม่ได้จะเอานะครับ โอเค เพื่อนผมก็เคลียร์กลางรอ โคตรเก่งอะตอนเล่นอยู่อะช็อตเนี้ยผมจำความรู้สึกตัวเองได้เลยคือแบบเก่งมากนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนเขาไม่ยอมโผล่กันนะครับ น่าจะอยู่ในป่าแอลซ้ายนั่นแหละ แต่ว่า ก็ไม่มีใครกล้ากับใครเลยเอ้ย ตรงนี้ทีมผมเห็นอ้อยแยกนะครับ ต้องชวนเล่น fight หน่อยแล้วว่าโอเคลุยลุยลุยตรงนี้ลูเมียโอ้โหเรียบร้อยแล้วถ่ายสวยแล้วผมซูม เรียบร้อยครับ มองตาก็รู้ใจหมัดไทยคุณขแมเกินปุย โอเค ได้ป่าววะเพื่อนเอ้ยแล้วผมมาตีไอ้นี่อยู่นะ ถ้า <laughs> เพื่อนผมเสียนี่ผมเจ๊งเลยนะเว้ยผมวัดใจจัดอะ โอเคได้เพื่อนเราได้อยู่ครับ ได้ทั้งอ้อยได้ทั้งลูเมียเลยนะตรงนี้ ยังไงฟลอเรนติโนวาเลนตินี่เรียบร้อย ลัดชวด ไปครับ2-5 เอาอะไรไปไหว ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วแหละตรงนี้ แค่ รอ God Slayer เดินเข้ามานะ ผมนึกว่าฮายาอยู่ <laughs> ถ้าอยู่ผมจะยิงให้นะ ulti อ่ะ โอเค ตรงนี้ยังไงได้ข่าวว่าต้นเกมทำเราไว้เยอะสวยครับ เหลือฮายาตัวเดียว โอเคแรดงัดหน้าไปครับตรงนี้ จอบอแน่นอน โอเคครับวัยรุ่น โหนึกว่าจะเละแล้วนะครับ ต้นเกมคือโดนหนักมากนะ แทบไม่ค่อยได้เล่นเลย แต่ว่าก็ยังดีที่ทีมเราสวนกลับมาได้อยู่นะ โอเค ก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่าตานี้เทพเจ้าเทนลูของผมเนี่ยจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปครับผม let's go เป็นConqueror 38 นะครับ ดาววนของแท้ แล้วก็ได้ MVP มาด้วยนะตานี้ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปแล้วครับ บุยบุย